ฉันเป็นหวัดง่ายมากเลยช่วงนี้หรือว่าที่มีอาการเพลียนะคะ สามารถที่จะมาฉีดวิตามินได้ สวัสดีค่ะ หมอปิ่นจาก Patnaree Clinic นะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ จะมาพูดในเรื่องของวิตามินผิวค่ะ ว่าทำไมคนถึงชอบฉีดกันจังเลย มันช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ที่ Patnaree Clinic เนี่ยเรามีวิตามินผิวเนี่ยกันทั้งหมด 4 สูตร สูตรแรกเลยค่ะ Magic White นะคะ สีเหลืองจ้ะ สูตรต่อมา Berry White สีชมพูนะคะ ถัดมาเป็น Perfect Skin Aura นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีส้ม แล้วก็ตัวสุดท้ายของเรา Snow White Cocktail นะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรพรีเมียมเลย จะมีสีขาวอมเหลืองนิดๆนะคะ แต่ละสูตรเนี่ยต่างกันยังไงนะคะ ต่างกันที่ความเข้มข้นเลยค่ะ ตัวที่เข้มข้นน้อยที่สุดของเราก็คือตัว Magic White นะคะ ถัดขึ้นมาคือ Berry White ถัดขึ้นมา Perfect Skin Aura และตัวสุดท้ายแน่นอนเลยเข้มข้นที่สุด เพราะว่าเป็นวิตามินจากเกาหลีเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าวิตามินเนี่ยมันช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ช่วยเยอะที่สุดนะคะ ก็คือในเรื่องของภูมิคุ้มกันค่ะ ใครที่บอกว่าฉันเป็นหวัดง่ายมากเลยช่วงนี้หรือว่าที่มีอาการเพลียนะคะ สามารถที่จะมาฉีดวิตามินได้เพื่อที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันเราคำถามส่วนใหญ่ที่มาเลยก็คือ ฉีดกี่ครั้งคะถึงจะเห็นผลต้องฉีดบ่อยแค่ไหน แนะนำเลยให้ฉีดสัปดาห์ละครั้งเลยค่ะ ใครที่ไม่เคยฉีดเลยนะคะ ควรจะฉีดต่อเนื่องติดต่อกัน 3-4 เดือนขึ้นไป จะมีคนบอกว่าเอ๊ะทำไมมันฉีดเยอะจังเลย ร่างกายเราเนี่ยบางคนเนี่ยคือขาดมาอยู่แล้ว ก่อนเราจะเติมให้เต็มจนเกิน จนผิวเราเนี่ยได้รับวิตามิน และทำให้ผิวเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนอกเหนือจากนี้นะคะ สามารถถามเข้ามาได้ใน inbox ได้เลยค่ะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ 3,999 บาทนะคะ Magic White เนี่ยจะได้ทั้งหมด 8 ครั้งค่ะ Berry White 6 ครั้ง แล้วก็ Perfect Skin Aura เนี่ย 5 ครั้งนะคะ ส่วนตัว Snow White Cocktail ค่ะ อยู่ที่ครั้งละ 2,500 บาทค่ะ ซื้อ 5 ครั้งแถมฟรี 1 ครั้งนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงวิตามินผิวเนี่ยจะต้องคิดถึง Patnaree Clinic ค่ะ